โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีมีอะไร ทำไมคุณต้องส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ เพราะเป็นโรงเรียนอนุบาลหนึ่งเดียวในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต4ผอ.ของเราก็เป็นด็อกเตอร์หนุ่มรุ่นใหม่ ไฟแรง มาดแมน handsome
สวัสดีครับ ผมดรเทวฤทธิ์สิทธินอก ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี
มาดูกันว่าอนุบาลของเราเป็นยังไงกันบ้าง อนุบาลของเราเป็นศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบเครือข่ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต4ห้องเรียนอนุบาลของเราแอร์เย็นช่ำ
ตรงกับตัวเลขที่คุณนำมาติดไหมคะ
พร้อมมีห้องน้ำในตัว สะอาด แห้ง หอม พร้อมให้เด็กๆใช้งาน
นะคะ
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปปัสสาวะ
เชิญค่ะลูก
พร้อมทั้งส่งเสริมการอ่านก่อนเข้าระดับชั้นประถมศึกษา
Okay, what is this? Cow. What is this? Cat. What is this? Horse. Ah, what is this?
พร้อมมีสนามเด็กเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายและกล้ามเนื้อ ไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆคะคุณครูขอเล่นด้วยนะคะ อิ่มนี้ที่อนุบาลประชารัฐสามัคคี
สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ อุปกรณ์การเรียน อาหารกลางวัน ชุดนักเรียน และที่นอน ฟรี
มากไปกว่านั้นโรงเรียนของเรายังมีครูครบชั้น ตรงตามสาขาที่สอน มีสื่อที่ทันสมัยทุกชั้นเรียน มีห้องเรียนคุณภาพระดับ 5 ดาว พวกเราดูแลบุตรหลานของท่านเหมือนบุตรหลานของเรา ดีขนาดนี้ทำไมทุกท่านยังไม่พาลูกหลานมาสมัครที่โรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีล่ะคะ ถ้าสนใจสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคี แล้วมาสมัครเป็นครอบครัวเรากันเยอะๆนะคะ